สวัสดีครับ ช่องช้างพังยายเกต สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ และเข้าที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่าๆยายเราอยู่ไหนไม่รู้เลยต้นกล้วย สำหรับให้ยายกินนะครับ อาหารยายน่าจะมาวันนี้นะครับ พวกกล้วยสุกข้าวโพด น่าจะมาวันนี้นะครับ วันนี้ยายก็ กินอาหาร อาหารเม็ดนะครับ ผสมกับข้าว น่าจะกินไปแล้วครับเนี่ยมื้อเช้า ผมก็ หยอดน้ำกรดเสร็จ ก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เรามาลุ้นกันครับว่า ยายจะจำได้ไหม ยายจำหลานได้หรือยัง นะครับยายยืนอยู่นู้น ไปนอนนะครับหมอ สงสัยยายจะนอนผมซูมให้ดูครับ พอได้ยินเสียงหันหลังให้อีกแล้วยายจ๋า ยายจ๋า ทำอะไร นี่อ่ะ นะครับยายหันดากให้อีก หันตูดให้เลยนะ ยายจ๋า ยายจ๋า ซูมมากกว่าผ้าไปแตกนะครับ ยายจ๋า ดมดมกินครับดมกิน ดมกินแล้ว หลานมาหาเนี่ย จำหลานได้ยัง ยาย ไปดูครับ ยายเดินหนีอ่ะ โอ้โหเพียบเลยครับ ยางล้มครับ เดี๋ยวนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ มีกำลังวังชา โค่นต้นยางเพียบเลย หันตูดให้อีก ยาย ยาย ยายจ๋ามานี่เร็ว มามามา อ่านแล้ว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 มานี่มา เร็ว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  กูกลางใส่ มามามา มาครับ มาลุ้นกันครับว่ายายจะวิ่งไม่วิ่ง มันคือหูกลางใส่ หูกลางใส่ครับเดี๋ยวเรา มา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  นี่เร็ว มาแล้วมาแล้ว ตามหลานได้ยัง มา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  เร็ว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  มาแล้วเดินเอ้ยยอยเอ้ยยอยเอ้ยยอยมาแล้ว ดมกลิ่นดมกลิ่นมานี่มา มามา ดมกลิ่นครับดมกลิ่น จำหลานละจำหลานได้ยัง อาจ๋า มามามา เร็ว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  มาเร็ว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  กล้องก็ เร็วเร็ว มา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  ยายจ๋า มานี่เร็ว มานี่เร็ว ภาพอาจจะไม่นิ่งหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับ เออ ตั้งกล้องแป๊บ โอ้โห เนี่ยครับมันไม่มีอุปกรณ์ที่จะ ทันสมัยก็อย่างนี้แหละครับ มานี่แล้ว มามา ดมกลิ่นครับดมกลิ่นโอ้ยดมกลิ่นแล้ว จำได้ยัง มาเร็วมามามา มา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 เร็ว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  มาเร็วเร็ว เดี๋ยวกล้วยกินแล้ว มาเร็ว ยายจ๋า เดี๋ยวเอากล้วยให้ต้นกล้วยให้ยาย มาเร็ว มาเร็ว นี่เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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  โอ้โหกล้องหงายท้อง กล้องหงายท้องเลยครับนี่เร็วเร็วเร็ว ไปไหนอ่ะเอานี่มา เร็วเร็วเร็ว โอ้กล้องหงายท้องเลยครับเมื่อกี้ มามา มาเร็ว ยายจ๋า มาเร็วโอ้ไม่มาเรียกให้ตายก็ไม่มา มานี่มา ดมกลิ่นมันเนี่ย ไม่มาเดี๋ยวไปหานะยาย มานี่มา เร็ว เอารถมาแล้วเอา อิ่มแล้วสิเรียกไปมาเนี่ย เอาเนี่ยหูกลางใส่แก ยาย ยาย เป็นไร ยายมีแผลที่เล็บนะครับเล็บหลุดมั้งครับ เห็น เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแล เขาบอกว่า ล้างแผลทุกวัน เอาใส่ ที่ฉีด น้ำครับ เป็นแผลที่เท้านะครับ เล็บคงจะหลุด มานี่มา ยายจ๋า โอ้จำหลานไม่ได้เนาะ เว้อ อยู่กันมาตั้งนาน ห่างมาเท่าไหร่เองลืมกันแล้ว ดมดมกลิ่นใช่เปล่าว่าใช่หลานเปล่าว่า มานี่เร็ว ตอนนี้ครับยาย จำไม่ค่อยได้นะครับเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้มากนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ดมกลิ่นชนะ ใช่ไหมวะ ใช่เปล่าจำกลิ่นได้ยัง ไม่ได้ ง่วงนอนแล้วเหรอ ฮะ หรือว่ายายง่วง ง่วงแล้ววะอารมณ์ไม่ดีอ่ะ เราจะไปตรงต้นนี้ครับ แอบต้นไม้หน่อยครับ ผมก็ยืนแอบต้นยางต้นนี้อยู่ครับ ยายจ๋า กินอะไรยัง พือหูหน่อยสิ หูกลางอย่างเดียวเลย ยาย ง่วงนอนแล้วอ่ะ อ่า ยายจ๋า เอฟ ซี อยากไปดูเจ้าแก้วไหมครับ ถ้าคลิปหน้า ผมอาจจะพาไปดูเจ้าแก้วก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปดูเจ้าแก้วนะครับเอาคลิปนี้ให้ถึงหมื่นไลค์นะครับเดี๋ยวผมพาไป ดูเจ้าแก้วกันนะครับ ต้องอยู่กับ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆครับ จะถึงหมื่นไลค์นี่ไปเลย ไปดูเจ้าแก้วกันครับ ยายไปเปล่า โอ้ง่วงง่วง ทำอะไรอ่ะ ง่วงครับยาย อันนี้ยายก็ง่วงแล้วนะครับ ก็เป็นเวลานอนแล้วนะครับ เรา ให้ยายพักผ่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวอารมณ์เสีย ขยันมาบ่อยครับเดี๋ยวยายก็คงจะจำผมได้แหละ สักวันหนึ่งต้องมีสักวัน นะยายเนาะ ก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ